พุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง อยู่ท่ามกลางท้องทุ่งนา มี พืชพันธุ์สวนป่า ต้นข้าว ล้อมรอบ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดู ทำนา จะเห็นพื้นนาเขียวขจี มองลงไปโดยรอบนู้นจะเห็นภูเขาระยะไกลๆแนวป่าแนวเขา ซึ่งเป็นธรรมชาติที่สวยงาม แต่เดิมแต่ก่อนนั้นเป็นป่ารกร้าง ทิ้งรกร้างมาเกือบร้อยปี ปัจจุบันนี้ก็มีหลวงปู่และพระสยันเข้ามาอยู่จำพรรษา ก็มีการ พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ให้ดู สะอาดสะอ้าน เจริญหูเจริญตา เหมาะแก่การเจริญภาวนา กับสาธุชนทั่วไป ข้าวกำลังเขียวขจีอีกไม่นานก็จะออก ออกดอกออกรวง จะมีสีทองเหลืองอร่ามเต็มท้องทุ่งนา ภายในวัดร่มรื่นร่มเย็นเป็นที่อยู่อาศัยของ สรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นเขตอภัยทาน ทั้งแมวนกหนูกาไก่ มาขออาศัย ร่มไม้ใบบังอยู่ณพุทธสถานวัดโป่งชัย อยู่ที่นี่ปลอดภัยไม่มีใครรบกวน ทั้งเหมียวเล็กเหมียวใหญ่ทั้งไก่น้อยไก่เจี๊ยบ อยู่ที่นี่กัน อย่างสบายใจ กินอาหารก้นบาตรจาก หลวงปู่และหลวงพี่บิณฑบาตมาช่วงเช้า ได้อยู่ได้กินเป็นการให้ทาน การให้ทานเป็นการทำบุญ เป็นการ ลดละ ความตระหนี่ เป็นการแบ่งปันให้ ชีวิต อีกหลายๆชีวิต ได้มีชีวิตที่ ได้อยู่ได้กิน เพื่อชีวิตของเขาต่อไป ทานศีลภาวนา เป็นหลักธรรมที่ชาวพุทธทุกคน พึงปฏิบัติเพื่อความสุข กายสุขใจ จะได้สิ่งที่เราปรารถนาสมปรารถนา สุดท้ายนี้ขอนำภาพนี้ส่งถึงยังทุกคนทุกท่าน ขอ ความสุข ความสมปรารถนาจะมีแก่ทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ